เฉลยแล้ว ใหม่ดาวิกาสวยขนาดนี้เป็นนางงามไม่ได้ นางเอกดังใหม่ดาวิกาเฉลยแล้ว สวยเป๊ะขนาดนี้ทำไมไม่ได้เป็นนางงาม ตามความฝันวัยเด็ก จากที่ก่อนหน้านี้นางเอกชื่อดังใหม่ดาวิกาโฮเน่สร้างความฮือฮาด้วยการแปลงโฉมครั้งใหญ่ จัดเต็มกับลุคนางงาม สวมมง และชุดราตรีสุดอลังการ จนแฟนๆพากันเข้ามากดไลค์ให้กับความสวยทะลุจักรวาล พร้อมแคปชั่นกำกับว่า ความฝันที่ไม่กล้าฝัน วันนี้ได้ลองทำแล้วค่ะ ขอบคุณดรีมทีม ดาวินะงับ ประทับใจมากๆ วันนี้ไปเจอกันใน @ดาวิChannel 18:15 น.นะคะ รับรองมงลงแน่ งานนี้ทำเอาหลายคนสงสัยว่าทำไมสาวใหม่ ถึงไม่กล้าฝันลงประกวดนางงาม ทั้งที่รูปร่างหน้าตาสวยเป๊ะ แบบไร้ที่ติขนาดนี้ ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเฉลยเหตุผลผ่านทางช่อง ยูทูป ดาวิกา Channel ให้ฟังว่าหลายคนยังไม่รู้ว่าดาวิกาเนี่ยนั่งตรงข้ามกับคุณแดงเลย คุณแดงก็ถามว่าอยากทำอะไร อยากประกวดนางงาม หรือว่าอยากเล่นละคร นี่ก็มั่นหน้าตอบเลยค่ะ หนูอยากเป็นนางงาม คุณแดงเลยบอกให้ลุกขึ้น แล้วก็มองตั้งแต่หัวจรดเท้า ดูทรงว่าเด็กคนนี้จะประกวดนางงามได้ไหม ผลปรากฏคือขาไม่เต็ม ขาโก่ง ขาเป็นนางแบบค่ะ ไม่ได้เป็นนางงาม คุณแดงก็บอกให้ไปเล่นละครเลย สรุปไปประกวดนางงามไม่ได้เพราะขา